สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอบน ipad หรือว่า iPhone นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้ง Android ด้วยเนาะก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่าแอป CapCut นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปฟรีนะครับใช้งานได้ฟรีเลยนะครับปกติเนี่ยมันก็จะใช้ในส่วนของ TikTok เนาะถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะตัดเอามาตัดวิดีโอแล้วก็ใช้กับแอปอื่นๆได้อย่างเช่น YouTube Facebook อะไรเงี้ยนะครับแอปตัวนี้นะเนี่ยเวลาเปิดเข้าไปนะครับตัวแอปมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของงานโปรเจกต์ใหม่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตัดต่อวิดีโอนะครับเราก็สามารถไปกดบวกแล้วก็ไปเพิ่มวิดีโอที่เราต้องการตัดได้เลยนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์เก่านะครับที่เราเคยทำนะครับซึ่งมันบันทึกเองอัตโนมัติเนาะเวลาเรามาเปิดแก้ไขในภายหลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะจิ้มเข้าไปได้เลยแก้ไขได้เลยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในในส่วนของหน้าต่างของมันนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มนะครับ วิดีโอใหม่ขึ้นมาสักหนึ่งวิดีโอนะครับอ่าสมมติว่าเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ นี่ตอนนี้วิดีโอของผมเป็นแนวตั้งนะครับมันก็เลยมาลักษณะเป็นแนวตั้งเลยนะครับในส่วนของเครื่องมือต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเลยนะแก้ไขระบบเสียงนะครับข้อความนะครับภาพซ้อนตัวนี้ก็คือในกรณีที่เราเอาภาพมาซ้อนกับวิดีโอเอาวิดีโอสองวิดีโอมาซ้อนกันอะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ปรับสัดส่วนต่างๆนะครับฟิลเตอร์ปรับแก้ไขในส่วนของวิดีโอนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยเนาะสามารถใช้งานได้แน่นอนนะครับซึ่งมันง่ายมากๆนะครับในส่วนของระบบเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะอัดเสียงพากย์ลงไปในนี้ได้เลยเนาะเสียงเนี่ยระบบเสียงเนี่ยดีดีมากๆนะในในส่วนของระบบการอัดนะผมก็บรรยายเวลาบรรยาย TikTok หรือใน YouTube Short อะไรเงี้ย Facebook Reel เงี้ยเราก็บรรยายก็มาอัดในนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการตัดต่อเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานการใช้งานเหมือนแอปอื่นๆทั่วไปนะครับในส่วนของการ ใช้งานเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์หรือว่าข้อความต่างๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ สไตล์ของข้อความอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับมีทั้งแบบเราเลือกเองนะครับหรือว่า เราสามารถที่จะใช้แบบที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับผมชอบมากๆเลยสำหรับตัวหนังสือตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับมีให้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับหลายๆอันเนี่ยก็จะเป็นฟรีนะครับส่วนที่เสียตังค์ก็จะเป็นโปรนะที่มันขึ้นว่าโปรนะครับซึ่งเฉพาะตัวฟรีเนี่ยเราก็ใช้แทบไม่ไหวอยู่แล้วเนาะมันเยอะมากๆนะครับเนี่ย นะครับนี่นะครับ แบบเนี้ยนะครับอ่าเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับในส่วนของลายน้ำนะครับลายน้ำเราสามารถลบได้นะครับมันจะอยู่ด้านหลังเนาะลายน้ำของ CapCut นะครับถ้าใครที่ไม่ชอบเนาะมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเราก็แค่ไปจิ้มที่ลายน้ำนะครับแล้วเราก็กดลบออกแค่นี้เองนะครับในส่วนของลายน้ำซึ่งอ่ามันสะดวกมากๆเนาะฟรีที่สำคัญคือฟรีผมแนะนำตรงนี้แหละเนาะมันฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ดูแล้วนะครับ แล้วลองไปใช้งานแล้วเนี่ยใช้งานในส่วนตรงไหนเนี่ยใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่เป็นนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ บอกผมได้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปวิดีโอในส่วนของการใช้งานเพิ่มเติมให้นะครับ ใครที่ ลองใช้แล้วไม่สะดวกอะไรยังไงลองมาคอมเมนต์หน่อยนะครับ หรือว่าใช้แล้วชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ บางทีบางฟังก์ชันเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ